สวัสดีครับ โจ๊กใส่ไข่เช้าตรู่นะครับ ช่วงนี้ก็ไว้หนวกไว้เครานิดๆทำให้ดูแบบเกรงขามนิดๆมันเป็นกิริยาบถนะครับของคนสมัยนี้ นะครับ มันก็เป็นธรรมดาเล่ห์เหลี่ยมหลายๆอย่างนะครับ ผมจะมาเล่าเรื่อง นักเลงให้ฟังครับ คือนักเลงจะแบ่งออกหลายรูปแบบ ผมเคยบอกแล้วว่านักเลงดีก็มีนักเลงคุณธรรมก็มีนักเลงอีกสายหนึ่งก็มีนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ถ้านักเลงตัวจริง ต้อง อยู่ <laughs> เอ่ยชื่อไม่ได้เพราะผมไม่มีโฆษณา <laughs> นะครับ ก็ คราวนี้เรามาดู นักเลงแบบ อนุบาล ไม่แยกแยะนะครับ บางครั้งเราต้องเข้าใจนะว่าสิ่งที่ดีก็ไม่ใช่ว่าแปลว่าดีอาจจะผิด สิ่งที่ผิดอาจจะ ไม่ผิดอาจจะดีก็ได้ ต้องเข้าใจว่าทุกอย่างสมัยนี้มันมีอะไรที่มันซับซ้อนหลายๆอย่างนะครับ อย่างที่ผมบอกบางคนผมเคยเจอนะ บางคนมีรอยสักเต็มตัวเลย แต่จิตใจดีนั่นคือศิลปะ แต่ผมสักไม่ได้ เพราะผมกลัวเข็มฉีดยาง่ายป่ะ <laughs> คราวนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ทุกเรื่องแบบนี้นะครับ มันเกิดขึ้น ทุกระบบ ทุกอย่าง แม้กระทั่งการทำธุรกิจที่ดี การค้าขาย การอะไรเนี่ย เดี๋ยววันหลังผมจะเล่าต่อเติม ให้นะครับ เพราะว่า จิตใต้สำนึกแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ โอเค เคยเจอไหมเพื่อนๆผมจะเล่าให้ฟังนะครับ มันเป็นนักเลงเพียงแค่แบบข้างอนุบาลอะข้างอนุบาลมันไม่เล้าใจจ็อกเกอร์เลยอะมันไม่เคยเล้าใจเลยอะ ไม่เคยเล้าใจจ็อกเกอร์จอมวายร้ายเลยอะครับนะครับ ก็คือผมจะเล่าให้ฟังว่าการผมเคยบอกแล้วการเป็นคนดีไม่มีประสบการณ์มันก็เป็นภัย นะครับ แต่ประสบการณ์บางสิ่งบางอย่างเราเรียนรู้ไปมันก็เสียเวลา ความใฝ่ฝันหรืออนาคต แต่บางครั้งบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องการจะตีตัวออกห่างมันก็ไม่ได้มีทั้งความจำเป็น มีอะไรหลายๆอย่างบางครั้งของเราก็ต้องแบบ ทนเก็บกด อะไรประมาณนี้ครับก็ผมขอให้ผมคนก็แหละ เป็นกำลังใจนะครับให้กับคนดีๆนะครับเล่าเรื่องเลยดีกว่าเดี๋ยวจะยืดเยื้อมากเกินไปนะครับ เพื่อนๆผมจะอ้างอิงอะไรดีอ่ะ เอาอ้างเพราะมันเป็นเพียงแค่นักเลงอนุบาลนะครับก็สมควรที่จะอ้างอิงเวลาเรียนสมมติ เราเรียนหนังสืออยู่เราก็เป็นคนของเราธรรมดาใช่ไหมครับ ทุกคนอ่ะผมเชื่อใจว่าทุกคนอ่ะครับถ้าไม่ผิด หรือ แม้แต่ คำว่ากลัวไม่มีใครกลัวใครครับ และยิ่งไม่ผิดเนี่ย มันไม่ใช่เหตุผลของความที่เราต้องยอมแพ้ นะครับมันไม่ใช่เหตุผล เราเรียนอยู่ดีไอ้นี่คือเรื่องอดีตนะอย่าเอามามั่วกับเรื่องปัจจุบันผมขอบอกไว้ก่อนเพราะปัจจุบันผมก็ เริ่มมีมิตรที่ดีเริ่มมีเพื่อนที่ดีนะครับทุกคนก็มี ในสิ่งที่แบบ เป็นอุปสรรคของเรานะครับอ่ะ คราวนี้ผมจะขอพูดให้ฟังก่อนนะครับว่าเรียนอยู่ดีๆแล้วเราเจอหาเรื่องโดยที่ไม่มีเหตุผลสมมุตินะครับนี่ผมอ้างอิงนะผมไม่ได้ไปอะไรใครนะ แล้วคราวนี้ เกิดไม่ยอม พอไอ้นี่แบบเอ้ยเราแบบมันเก็บมากๆความรู้สึกมากๆปุ๊บเฮ้ยไม่ยอมเลยเว้ย พอฮึกเหิมขึ้นมาปุ๊บไอ้นี่รู้แล้วเฮ้ยมันของจริงนี่หว่าเฮ้ยมันของจริงเฮ้ยอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็แบบ ทีนี้มันยุคไอเทคใช่ป่ะ เวลามาเจอกันใช่ไหมไม่ต้องคิดถึงในห้องเรียนมาเจอข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเรารู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันรู้ว่าเราครึ่งครึ่งกึ่งกึ่ง ไอ้นี่แกล้ง ฮัลโหล ลูกพี่ ตื่นยังครับ ลูกพี่ทานข้าวยังลูกพี่ทานข้าวกับอะไร ลูกพี่ครับ ลูกพี่ทานน้ำหรือยังครับลูกพี่สบายดีนะ ใช่ป่ะแต่สายตามองศัตรูเวลาลูกพี่ตอบมาเอา อะไรประมาณเนี้ยครับนะแล้วคราวนี้พอตอนเที่ยงเอาใจลูกพี่นี่ แก๊งใหญ่ไอ้พวกนี้ไม่ชอบซึบ อะไรซึบซึมไปแก๊งต่างๆคนที่แก๊งที่เข้าใจก็โอเคถ้านักเลงตัวจริงก็เข้าใจไงแต่ถ้าเป็นไอ้พวกที่แบบไม่สื่อไม่ก็ถั่วต้มมานะ ตอนเที่ยง ลูกพี่ทานข้าวยังครับ ลูกพี่สะดวกคุยไหม ลูกพี่เนี่ยประมาณเนี้ยเอาอกเอาใจทุกอย่างเช้ากลางวันเย็นกลางคืนลูกพี่น้องยังครับ ลูกพี่น้องพี่ลูกพี่น้องฝันดีนะครับอะไรประมาณเนี้ย ใช่ป่ะ แต่พออยู่กับศัตรู อ๋อมึงเอามา มึงกล้าอะไรประมาณเนี้ยครับ จริงจริงคือประมาณนี้เลยผมเคยเจอนะเหตุการณ์อดีตอย่างนี้นะผมคิดในใจว่าไงว่าเฮ้ย ทำไมมึงไม่ไปอยู่บ้านลูกพี่มึงเลยวะ แล้วมึงไปล้างตูดว่าตูดขอมหรือเปล่า แล้วมึงเช็คไข่ด้วยนะแล้วต้มไข่ด้วยนะ ต้มให้อร่อยนะเว้ยอะไรประมาณเนี้ยก็เคยคิดอยู่ ก็เคยคิดอยู่เหมือนกันนะอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วพอมันรู้ว่า มันพอมันเอาใจลูกพี่ได้ฮะก็รู้กันลูกพี่แม่งแบบ นะ มีนักเลงอ่ะจ๋ามีแก๊งอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะใครกล้าอย่ามาลูกน้องกูอะไรประมาณเนี้ยใช่ป่ะ แต่คราวนี้ <laughs> อันนี้โดนกดดันก็เริ่มไม่ยอมใช่กิยาเฮ้ยเอาแบบเอาว่ามึงตัวโตกูเลยดีกว่าง่ายๆว่ะ บล็อกงานไม่กล้าใช่ป่ะไอ้นี่ก็แกล้งแบบ ตีสองหน้า ลูกพี่ผมโดนคงรังแก ข่มขู่ ผมจะบอกไอ้เซี่ยงไฮ้เลยมึงเนี่ยตัวดี ตัวหาเรื่องเขาเลย แม่ง ตัวหาเรื่องแบบสุดๆเลย แล้วคราวนี้ พออีกฝ่ายหนึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นใช้จิตวิทยาไงใช่ว่ามันเป็นความรู้อนุบาลก็จริงแต่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยถ้าไม่เจ๋งจริงนะใช่ แล้วคราวนี้ พอรู้จังหวะว่านี่เริ่มทนไม่ไหวแล้วอ่ะอันนี้ก็เริ่มแบบ อองลุงพี่ขอความช่วยเหลืออะไรทุกอย่างมึง อ๋อ แล้วคราวนี้ ก็เหมือนครับว่า มึงรู้เนี่ยว่าเฮ้ยลูกพี่มันทนไม่ไหวแล้วลูกน้องกูถูกทุกอย่างก็ใช่ดิมึงถั่วต้มอ่ะไอ้เซี่ยงไฮ้ แล้วคราวนี้ แล้ว เด็ก ขอคำว่าแล้วคราวนี้ พอมันแบบไอ้นี่ก็แบบเฮ้ยเริ่มทนไม่ไหวเราก็ไม่ได้นักเลงนะเราก็เด็กเรียนเนอะเราก็ไม่ใช่อะไรนักหนานะ กูก็ไม่อีกอ่ะกูเริ่มทนไม่ไหวอ่ะ ก็แบบ เริ่มแบบเหลืออดทนแล้วไงใช่ป่ะ ไอ้นี่ก็บอกลูกพี่ไอ้ลูกพี่ทนไม่ไหวไงโหลูกน้องดีขนาดนี้โทรเช้ากลางวันเย็นกลางคืนก่อนนอนยังถามเข้าห้องน้ำ ตูกหอมไหมเช็คตูกให้ไหม <laughs> เช็คไข่ให้ไหมเดี๋ยวต้มให้สุกเลยอะไรประมาณเนี้ย ก็โทรเลยลูกพี่ไหนคงไหนเดี๋ยวลูกพี่เข้าไปเดี๋ยวเคลียร์ให้อะไรประมาณเนี้ยใช่ป่ะ แล้วคราวนี้ จังหวะก็รู้อยู่ไอ้นี่ก็บอกเอ้ยลูกพี่กูก็จะมาแว่โอ้โหเจ๋งเต็มที่เลย มึงเอายกเลยอ่ะยกเลยอ่ะ ยกครึ่งนี่เลย <laughs> ยกเลย <laughs> โอ้เอา อะไรประมาณเนี้ยแต่เวลาเขาท้าตัว สอบเสือกไม่กล้า <laughs> แล้วคราวนี้ <laughs> เหมือนคล้ายๆว่า ปึ๊บ รู้ว่าลูกพี่ใกล้มา อันนี้เต็มที่เลยรู้เอาทำเป็นตัวดีพอ ลูกพี่มาโอ้โหไปกินหอยลายดีกว่ามั้ง เอ้ยไม่ใช่ เออผัดไทยแล้วผัดหอยอะไรสักอย่างไอหอยอ่ะโอ้โห กูก็ขอโทษนะ พูดคำหยาบไม่ได้ ในใจคิดนะ ที่ห้องมีผ้าถุงใส่ไหมเดี๋ยวซื้อให้ เดี๋ยวซื้อให้เลยอะไรประมาณนี้นะก็ทุกอย่างผมก็ไม่อยากเล่าอะไรมากนะครับ แต่ก็จะบอกว่าทุกอย่างเป็นดาบสองคม มันเป็นสิ่งที่เราคิดนะครับเป็นดาบสองคมจริงๆบางครั้งผมไม่อยากบอกวิธีแก้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าจ็อกเกอร์จอมวายร้ายจะไม่มีเกมอะไรเล่นสนุกสนุกนะครับก็ ฝันดีครับ โจ๊กใส่ไข่เช้าตรู่นะครับก็ สวัสดีครับ